เราจะมาเริ่มชิมที่วัตถุดิบแรก นั่นก็คือปูจักจั่นนะคะ ขอเชิญทีมสีแดงนำเมนูที่ทำจากวัตถุดิบหลักปูจักจั่นมาเสิร์ฟให้คณะกรรมการได้เลยค่ะ
สำหรับจานปูจักจั่นของทีมสีแดงนะฮะวันนี้ผมมั่นใจมากด้วย element ของเรานะครับด้วยความน่าค้นหาของมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ช่วย present เมนูแรกนี้ให้เราฟังหน่อยครับ
เมนูนี้ชื่อว่าฝ่าดินแดนหกปูจักจั่นชั้นล่างสุดจะเป็นแกงแบบอินเดีย ซึ่งจะมีมะเขือเทศเม็ดมะม่วงหิมพานต์และก็กะรัมมาซาล่านะครับชั้นถัดขึ้นมาเป็นหมั่นโถทอดกับเนื้อปู top อีกชั้นด้วยซอสสิงคโปร์ chili crab แล้วก็คลุมอีกชั้นด้วยโฟมที่ปรุงด้วยผงกะหรี่แบบไทยนะฮะ top ด้วยมันปูนะครับเอาไปทำเป็น coral โรยชั้นบนอีกทีขอให้ช่วงทานชั้นเดียวก็จะรวม texture ทั้งหมดครับผม
การทำงานและแบ่งงานระหว่างทีมเป็นไงบ้างครับ
ผมถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ทุกอย่างพูดเคลียร์กันหมดเลยครับถึงแม้เวลาจัดอาหารจะไม่เป็นตามที่เราคิดแต่พวกเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยกันซึ่งการทำงานเป็นทีมวันนี้ผมภูมิใจมากเลยครับ
เมนูปูจักจั่นของทีมสีแดงเนี่ย น่าทึ่งมากครับ เพราะคุณทำถึงหกองค์ประกอบทุกองค์ประกอบมีปูอยู่ทั้งนั้นเลยแล้วที่ชอบมากอย่างหนึ่งคือคุณนำอาหารจากหลายสัญชาติมารวมกันมีของเชฟอิน็อกมาจากสิงคโปร์แล้วยังมีอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วยังมีของยุโรปของตะวันตกอีกพูดง่ายๆว่าทุกอย่างเนี่ยมารวมกันนอกจากได้รสชาติที่เข้ากันดีถูกปากคนไทยแล้วผมยังได้กลิ่นและรสชาติของปูจักจั่นเด่นชัดถือเป็นการชูวัตถุดิบและยกระดับได้เป็นอย่างดี
มีรสชาติเข้มข้นและจัดจ้านผมยังลังเลอยู่ว่ารสชาติที่จัดจ้านจะมาจาก chili crab หรือแกงอินเดีย
รสชาติของ chili crab จะมีความเปรี้ยวความหอมของขิงกระเทียมแล้วที่เป็นเคอรี่ของอินเดียอันนี้จะแบบ creamy ผมคิดว่าอันนี้รสชาติจะรวมกันที่ดีครับ
ผมเห็นด้วยรสชาติดีอาหารจานนี้ ทำได้ดีมาก
ครับ
มันจะมีองค์ประกอบของเชฟอิน็อกอยู่ก็คือสิงคโปร์ chili crab ราดลงไปบนเนื้อปูด้วยอย่างน้อยอ่ะเชฟอิน็อกเขาก็แบบรู้ใจคนไทยนะครับ
จานนี้มีความสวยมีความแปลกตาน่าค้นหาเป็นจานที่ผมทานแล้วได้กลิ่นไอความเป็น western แต่ ยังอยู่ในประเทศไทยได้ชูรสชาติวัตถุดิบของปูจักจั่นออกมาได้ดีมากครับ
ครับ
น่าทึ่งมากเลยนะครับกับหกชั้นที่นำมารวมกันแต่ละชั้นเนี่ยเป็นคนละสัญชาติกันเลยแต่คุณทำออกมาได้ดีได้รับรสชาติเนื้อปูอย่างเต็มที่กับการทำงานทั้งสี่คนผมคิดว่าเป็นการประสานงานกันที่ดี ถ้าไม่งั้นแล้วนะครับจานเดียวเนี่ย ทำออกมาสี่คนผมคิดว่ามันคงจะเละครับเก่งมากครับ
ครับ
ผลงานออกมาได้ดีตามที่เราคาดไว้ที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือกรรมการเข้าถึงคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ด้วย
สำหรับเชฟทีน่านะครับที่บอกว่าพวกเรามีอีโก้สูงพวกเราได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเรามีทีมสปิริตขนาดไหนสุดยอดสุดยอด
ทีมสีแดงคะขอเชิญนำเมนูจากวัตถุดิบปริศนาหอยโจงโดงมาให้กับคณะกรรมการของเราค่ะ
สำหรับจานหอยจงโดงค่อนข้างมั่นใจมากครับเพราะว่าเรารู้วิธีการจัดการกับมัน
สำหรับจานที่สองผมมั่นใจมากรอดแน่นอนครับ
ขอให้ไม่อร่อยด้วยเถิดสาธุ
เชิญทีมสีแดงอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นวัตถุดิบไทยก็คือหอยกระจงโดงนะครับทำเป็น escargot ส่วนซอสที่อยู่ข้างบนก็คือเป็นเนยผสมกระเทียมแล้วก็สมุนไพรส่วน toast ข้างๆจะเป็น toast ที่ปิ้งบนเตาอังโลซึ่งมีความหอมของถ่านครับ
เอาเข้าไปในหม้อแรงดันกี่นาทีครับ
ยี่สิบนาทีครับ
ถือว่าเป็นเวลาที่อยู่บนเส้นแดงพอดี
ใช่ครับ
หม้อแรงดันผมจะปิดฝาตั้งแต่มันเย็นอยู่แต่จะเริ่มจับเวลาเมื่อที่มันหวีดเมื่อไอน้ำพุ่งออกมา เราคิดว่าเราวางแผนรัดกุมแล้วนะ
ความเหนียวของหอยจงดงตอนนี้ สู้ฟันได้ รสชาติของสมุนไพร tarragon garlic เนย lemon zest ช่วยเสริมให้ความสู้ฟันของหอยจงดงออกมาได้ดีมาก เสียอย่างเดียว น้อยไปหน่อยครับ
น้อยไป สงสัยเชฟออฟจะหิว
จานนี้แบ่งงานกันยังไงครับ
โมนะจะเป็นคนวิ่งเอาหอยแล้วก็ butcher นะครับแล้วก็ผมจะเป็นคน poach เชฟเก่งจะเป็นคนเตรียม herbs นะครับอีน็อกจะเป็นคนเตรียมขนมปังครับผม
ไอเดียมาจากใครครับ
ไอเดียมาจากเชฟเก่งครับผม
ถือว่าจานนี้เป็นไอเดียที่ดี รสชาติออกมาดีนะครับ คุณสามารถแปรรูปวัตถุดิบของไทยให้เป็นเอสกาโก้ของฝรั่งเศส ได้เยี่ยมยอดมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมหลับตากินแล้วนึกว่าไปกิน escargot ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเลย มันใช่เลยซอสเนยกระเทียมสมุนไพรคุณมีผักชีลาวเพิ่มขึ้นมากลิ่นรสมันออกมาดีมาก ฉลาดมากที่เอาซอสอันนั้นมาเข้ากับหอยโจงโดง หอยโจงโดงธรรมชาติของเขาจะเหนียวแล้วก็จืด แต่ซอสนี้ช่วยชูรสและความเหนียวที่คุณจัดการกับมันได้ มันกลายเป็นของดีขึ้นมาเลย คือมันกรุบ แต่มันก็ยังไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป เคี้ยวแล้วมันสู้ฟันสนุกดี เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย สามารถชูวัตถุดิบปริศนาตัวนี้ได้เป็นอย่างดี
ก็ถือว่าทีมงานทุกคนรับมือกับการทำหอยโจงโดงได้เป็นอย่างดี คิดว่าจานต่อไปคงไม่ทำให้พวกคณะกรรมการผิดหวัง อร่อยครับ
โอ้โห เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกแล้ว คิดว่า โอ้โห ทีมสปิริตสุดยอด
จานที่สองถือว่า happy แล้วก็เยี่ยมมากสำหรับทีมเรา
เราจะมาต่อกันที่เมนูจากวัตถุดิบปริศนาอ้อยนะคะ ขอเชิญทีมสีแดงนำเมนูจากวัตถุดิบปริศนาอ้อยมาให้คณะกรรมการชิมค่ะ
จานที่สามคิดว่าเป็นอะไรที่ simple ง่ายๆ ซึ่งคิดว่ายังไงรสชาติก็อร่อย
เชฟเก่งครับ คุณเสิร์ฟแค่นี้เลยเหรอครับ
คิดว่าเป็นตัวปิดท้ายของเมนูก็ไม่น่าจะน้อยครับ
คุณคิดว่ามันเป็นตัวปิดท้ายเลยให้น้อย หรือคุณทำไม่ทันครับ
ไม่ใช่ไม่ทันครับ ไอเดียก็คือจะเป็น refreshing ก็คือแบบให้สดชื่น
จานนี้เป็น sugar cane granita ครับ โดยคั้นเอาน้ำอ้อยมาผสมกับน้ำตาลแล้วก็เลมอน sugar cane เนี่ยที่เห็นเป็นแท่งปักลงไปแล้วก็ lemon zest ข้างบน เวลาทานหลังจากที่ชิม granita แล้วหยิบอ้อยขึ้นมาเคี้ยวไปด้วยได้ความหอมของอ้อยครับ รับรองว่ากลับบ้านยิ้มๆครับ
เชิญครับ เมนูนี้นะครับในเรื่องความคิดสร้างสรรค์น้อยไปหน่อย จริงๆมันคือหวานเย็นธรรมดานี่เอง แล้วเติมเลมอนลงไป ปรากฏว่ามันไปกลบวัตถุดิบปริศนาทำให้กลิ่นของอ้อย มันหายไป ขณะเดียวกันอ้อยที่ให้เคี้ยวเหมือนผมเคี้ยวเศษชานอ้อยเลย การจบด้วยตัวนี้เพื่อจะให้ล้างปากมันคือการล้างปากจริงครับ
เราเอามาล้างปากล้างได้จริงครับแค่นั้นผมก็คิดว่ามันตรงจุดประสงค์ของมันแล้ว
แต่มันไม่ได้รสชาติอะไรเลย
จริงๆอะความคิดสร้างสรรค์คือแบดเลยเสิร์ฟแค่นั้นนะ
เขาคิดได้แค่นี้เหรอเสิร์ฟเป็นถ้วยมาแล้วก็ซดน้ำกินแล้วก็เคี้ยวชานอ้อยเหมือนกินเหมือนช้างกินชานอ้อยเลยอะ
ผมนี่จากหล่อๆเมื่อกี้นี่หน้าซีดเหลือสองนิ้วเลย
เชฟชิมพยายามจะหาความหวานของอ้อยคุณอาจจะเลือกชิ้นส่วนผิดก็ได้ผมเคี้ยวจนแบนไปหมด มันจืดน่ะ จืดมาก ไม่มีรสชาติความหวานจากอ้อยเลย ใครคิดเมนูนี้
ครับ
จานนี้ผมค่อนข้างผิดหวังครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการที่มันตอบโจทย์ว่าเราเอามาล้างปากก็คิดว่าดีแล้ว
จานนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องดื่มน้ำอ้อยและมีส่วนผสมต่างๆเข้าไปรสชาติไม่ได้คุณไม่ได้ชูรสชาติวัตถุดิบ ความคิดสร้างสรรค์ไม่มี จานนี้คุณได้คุยกันหรือเปล่าครับ
คุยครับ
คุยครับ
แล้วทำไมถึงเกิดการผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นคุณได้เช็คคุณได้ชิมหรือเปล่าครับ
ชิมครับ
คุณได้ชิมแล้ว แต่คุณปล่อยให้หลุดออกมา ถ้าเป็นผมจานนี้ผมไม่เสิร์ฟครับ กับจำนวนสี่คนคุณ present แบบนี้เป็นไปไม่ได้ครับ
ก็โดนคอมเมนต์อันนั้นก็จุกนิดๆแต่ว่าไม่เป็นไร เราผิดพลาดเอง
ผมพูดตรงๆเลยว่าจานนี้ให้ความชื่นใจ แต่ไม่ได้อะไรอีกเลยหลังจากนั้น อยากให้เข้าใจรสชาติเข้าใจวัตถุดิบ นั่นคือหัวใจหลักของการเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ คุณทั้งสี่คนทำดีมาตลอดเลยในสองเมนูที่ผ่านมาถ้าเปรียบเหมือนหนังหรือภาพยนตร์มันเหมือนกับพระเอกตายตอนจบครับ
ครับ
เมนูนี้คิดว่าไม่ได้พลาดคิดว่าไม่ได้แย่ด้วยซ้ำแต่เราดันพลาดที่ไม่สามารถดึงความเป็นอ้อยออกมาได้ ดีเท่าที่ควร
ผมก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันเพราะถ้าคิดดีๆเราน่าจะทำจานดีกว่านี้ครับ
Heliconia H Group.